ร้านมิตรต้มเลือดหมูครับ ร้านอยู่ตรงข้ามซอยธนาคารกรุงเทพ เปิดเวลาตี 5:30 ถึง 10 นาฬิกาหยุดเฉพาะวันที่ 1 ที่ 2 ถึง 16-17 ทุกเดือนครับผม ผมเริ่มต้นจากการที่ว่าไปเป็นลูกน้องร้านเจ๊เล็กต้มเลือดหมูครับ ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะปี 38 ครับผม ก็ทำงานมาเรื่อยๆ ยาว 10 กว่าปีที่ไล่ยาวมาถึงปีประมาณ 52 53 ครับ ก็ออกมาครับ เพราะว่าอยู่มาเป็น 10 ปีรู้สึกว่าอิ่มตัวในการที่ว่าเป็นลูกน้องเขาเป็นลูกจ้างครับ ก็ได้ออกมาขายของเอง มีความรู้ติดตัวอย่างเดียวคืออาชีพที่เราเคยทำอยู่ คือการทำต้มเลือดหมู ก็เลยมามองดูว่าขายยังไงก็ลองเปิดตรงนี้ดูครับ เปิดมาตลอดครับพี่ เช้าก็จะปรุงชิงรสชาติให้คงที่ตลอดเวลาพี่ไม่ให้มีความเปลี่ยนแปลงอะไรมากมาย เพราะว่าอยากให้ลูกค้าได้กินของอร่อยรสชาติไม่ผิดเพี้ยน ได้ความรวดเร็ว ความร้อน คุณภาพ ปริมาณให้สมราคาที่ลูกค้ามานั่งทาน คือในเรื่องการที่ลูกค้ามานั่งทานที่ร้านนะครับบริการรวดเร็วทันใจ แล้วก็ปริมาณอาหารเราให้คุ้มราคาไม่ได้เอาเปรียบลูกค้าเพราะเราถือว่าลูกค้าก็เป็นคนที่ให้เราอยู่ได้ ลูกค้าอยู่ได้เราก็อยู่ได้ ในการพึ่งพาอาศัยกันเราทำอะไรก็แล้วแต่เราทำด้วยความซื่อสัตย์เราไม่เอาเปรียบคนกิน ผมก็ทำต้มเลือดหมูมาทั้งชีวิตนะครับ ก็ผมคิดว่าจะต้องทำต่อไปครับผม